นะครับแล้วก็ในส่วนของในพื้นที่บริเวณปากช่องที่ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนภายใต้กระทรวงพมนั้นการที่จะต้องมีล่ามภาษามือนั้นต้องมีเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีปัญหาทางการได้ยินหรือเกือบ สี่หมื่น คนดังนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนไม่มากนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนแต่จะเป็นจุดเริ่มต้นและเราจะเร่งผลิตบุคลากรผลิตล่ามภาษามือออกมาให้มากที่สุดเพื่อที่จะได้อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
แล้วคือเริ่มเอามาใช้ตอนเป็นรัฐมนตรีนานแล้วนะคะตั้งแต่ตอน
ก็พอเริ่มเข้ามารับตำแหน่งที่กระทรวงพมนะครับก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นการประชุมครม.นัดแรกๆเลยนะครับที่เราประชุมกันที่ได้มีล่ามภาษามือแล้วก็สื่อสารให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ
อ่า ย้ายกระทรวงก็ยังจะใช้
ก็จะใช้อยู่
นโยบายนี้ อ่า
แต่ก็ก็อย่าเพิ่งย้ายเลยครับต้องขอศึกษางานต่ออีกก่อน
หมายถึงอนาคตอนาคต
แต่คิดว่าจะเป็นเรื่องที่การที่เราได้ทำงานในหลายกระทรวงเราก็จะเอาจุดแข็งนะครับแต่ละกระทรวงมารวมกันอย่างเช่นวันนี้ทำงานที่กระทรวงพมเราเอามิติเรื่องการอนุรักษ์และเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่พี่น้องประชาชนต้องปรับตัวซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของกระทรวงพมและในอนาคตเราก็จะมีล่ามภาษามือตามไปที่นี่ด้วยเช่นกัน
ขอบคุณนะคะ
ครับ
วิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จึงขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าพื้นที่ในบริเวณดังกล่าว สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมโปรดติดต่อศูนย์ประสาน in front of นครราชสีมาราชภัฏ University จอ The Public is advised to avoid.
เร่งหามาตรการที่เหมาะสมในการสอดส่องดูแลอย่าให้ลูกหลานเสพยาและขอให้ทางโรงเรียนร่วมกันปลูกฝังค่านิยมคุณค่าใหม่เด็กและเยาวชนต้องไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ก็สืบเนื่องมาจากช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้ไป เยี่ยมชมหลายๆโรงเรียนนะครับก็มีการพูดคุยกับเด็กนะครับปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งเด็กๆก็มีความกังวลอยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทางทั้งสองกระทรวงเนี่ยกลับมาคิดพิจารณาในการที่จะสอดแทรกเรื่องของ โทษของยาเสพติดเข้าไปใน การที่เราให้เด็กมีการรับรู้ในทุกๆชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการพูดหน้าเสาธงว่าเราจะห่างไกลยาเสพติดนะครับมีการให้ข้อมูลอย่างทั่วถึงเชิงลึก ข้อหกให้สำนักงานปปสกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดที่ท้าทายกำหนดมาตรการที่เหมาะสมให้กับจังหวัดและให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกับผู้บัญชาการตำรวจให้กระทรวงเกษตรเข้ามาช่วยดูแลพัฒนาสายพันธุ์และมาตรฐานการผลิตรวมถึงโรงเชือดและขอให้ กระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศเร่งแก้ปัญหาเรื่องราคา และเจรจาเปิดการค้าต่างประเทศที่มีสภาพเช่นซา เช่นซาอุและจีนเรื่องที่ชื่อของของโคนะครับ เรื่องที่สาม หลายๆพื้นที่ในภาคอีสานหรือล่าสุดที่จังหวัดภูเก็ตก็ยังมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากสร้างความเดือดร้อน ให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนอย่างมาก เมื่อวันอังคารที่แล้วครม.ได้อนุมัติงบกลางกว่า เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทเพื่อเร่งแก้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ขอให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกรมชลประทานเร่งพิจารณาการดำเนินโครงการตามความเหมาะสมโดยคำนึงถึงสภาพปัญหาความเร่งด่วนและสถานการณ์ในพื้นที่ประกอบกันด้วย ขอให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบูรณาการร่วมกับกรมชลประทานในการจัดเตรียมแผนการรับมือและแนวทางการบรรเทาผลกระทบที่เกิดจากปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุด เรื่องที่สี่ครม.เห็นชอบในหลักการ โครงการของกลุ่มจังหวัดและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัด นครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์ สิบหก โครงการกรอบวงเงิน สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทโดยให้กลุ่มจังหวัดและจังหวัดขอรับจัดสรรงบกลางปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และเห็นชอบในหลักการของโครงการที่เป็นข้อเสนอของภาคเอกชนจำนวน แปด โครงการกรอบวงเงิน สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านบาท โดยให้ส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการขอรับการจัดสรรจากงบกลางในปีนี้ ข้อห้าข้อสุดท้ายครม.รับทราบอนุมัติและเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรเสนอในการจัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าเจ้าภาพจัดงานขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับความเห็นของหน่วยงานต่างๆไปพิจารณา และดำเนินการให้เสร็จทันทันเวลา สองพัน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็เรื่องที่ได้ทราบสุดท้ายก็คือครม.ครั้งต่อไปท่านอนุทิน นะครับเสนอกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง โดยจะใช้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นแกนนำนะครับมีจังหวัด เช่นนนทบุรี ปทุมธานีสระบุรีนครนายกเป็นต้นครับ ขอบคุณครับจบ
กระบวนการไม่มีอะไรเพราะในในสภาเนี่ยเราก็รู้อยู่เสียงข้างมากเป็นยังไงสุดท้ายมันก็จะเดินหน้าไปไปตามการให้ข้อมูลให้ครบถ้วนเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะเว้นไม่ได้ เพราะว่าไอ้กับ กรรมาธิการงบประมาณเนี่ยมัน มันต้องคงความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแบบดันผ่านดันผ่านมันทำไม่ได้ต้องมีข้อมูลให้ครบถ้วน แค่นั้นเอง